เท่าไรนะเท่าไหร่นะสิบสองใช่ไหมทัดตีหมอ รู้ว่าความบังเอิญนี้มีจริงเปล่าไม่ปิดอ่ะ 20%มั่นใจอ่ะอว่ายังไงก็รอดอ่ะ ียอ่าผมทิ้งจุดแล้วอยากรู้เฉยๆเฉยอกทิ้งจุดแล้วอยากรู้เฉยๆคืออะไรวะไม่ว่า20%นั้นจะเป็นจริงอีกเปล่างั้นเดี๋ยวรอดูกันน้องโอเคพี่อยู่ไหนอ่ะพี่กำลังมาช่วยชมที่ไหนพี่สวไรค์เทสายเองมาได้ใช่ไหมได้ชิวชิวเกียร์เราโดนจับแยกนะได้เลยแยกนะได้เลยพี่ว่าเองไม่โดนหรอกขับไปดีโอเคสวรอค์เทสายนี่มาอะไรเกียร์โอเค รอดูศพก่อนใช่ไหมอืมเาาม้า่อเอ่ออยู่สอนอนในเมืองใช่ไหมครับบางอยู่สอนอนในเมืองใช่ไหมโอเคอันนี้ดูศพอ,อยู่ปบ๊บนึงเดี๋ยวจะตามไปกูเจอจุดโพโคเคนด้วยเดี๋ยวตามไปครับดูดูศพอยู่นะ่ะดูศพกับเกียอยู่โอเคกูกูจะบอกว่ากูเจอโพโคเคนด้วยก็ไปแอบอะ่ะ ใช่เหรอเออจริงจังจริงจังจริงจังอเอียอย่างรู้อ,อะโอเคเขาเยอไอ้สัตว์ของกูอะแบบเป็นผงนะเป็นผงอ่ะเออกูเจอจริงเฮียเฟีย้ยวดีอย่างเงี้ยขายได้เท่าไหร่วะถุงนึงอ่ะเป็นพันวะไม่ถึงเขาเคียนถึงไม่ถึงมอฟีนแปดร้อยเุกูมันจะ จะรอดหรือเล่าก็เห็นหน้าเขาต้องจะหาอยู่เตรียมทับได้ด้วยโอเค ล่มางว mm ่ะ hmm. เหี้ยวอะไรบะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ทับได้ทับได้เขาให้เจอกันที่ไหน หมอหมอหาศพอยู่แล้วป่าครับครับโอเคผมเอามาแล้วครับตั้งข้างบนเนี่ยครับใช่ไหมใช่ใช่ผมมาจากข้างบนครับใช่ไหมใช่ครับผมมาจากข้างบนเบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรเออแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ก่อน ปะัตอเนี้ยอมปั๊มแล้วผมปั๊มแล้วเกียร์ไปสลับเกียร์ต้องมาถามยังไงขกินมวนเข้าตู้เหรอผมมีแผนนิดหน่อยไม่ไม่ไม่สุดทามนั้นตามนั้นเปล่าผมเห็นหมอมาผมเลยให้ให้ชมตายแล้วผมก็บอกหมอว่าอ๋อผมเอามาแล้วแล้วพอเขาถามเบอร์ผมก็ขับหนีเลยแล้วบอกเจอโรงพยาบาลครับแล้วให้เขารอโรงพยาบาลให้เขารอโรงพยาบาลไปอย่างน้อยห้าทีเมื่อกี้เขาตู้คือใครวะพวกเราเหรอ ไม่รู้วะพี่เกียร์ผูดถึงหน้าเอาแม่งลากนะเว้ยเกียร์ไหนไเวลามันนานขนาดนี้แล้วหน้าลากแม่งไปเลยด้วยจะลากกะล่ะจะมองจะมองมันวนหายเลยนะเวลาสุดลอเหมือนก่กรเข้าตัวให้เกียร์เกียร์ตัดใจเองเลยไปแต่ลากสุดไปเจอพวกมันะขนาดนี้อยู่เขาพปายังเปย์มะเปย์มาพี่เปย์เข้ามาแล้วนี่นี่ไงศพประตูอีกใครเข้าวะจะมีคนส่งส่งรูปมาให้ ก็สองรูปมาน่าเซตสองแล้วบ้านเนี่ยระยะเวลาเนี่ยประมาณเซตสองแล้วใช่พี่ประมาณเซตสองมาณประมาณเซตสองหน้าผับอ่ะขอโทษครับ หายู่เลยวะไม่ตามลัามานะหาไม่เจอเฮ้ยไปชมปล่อยอไปเฮ้ยพวกมันเฮ้ยเฮียต้องกระทืบหมอวะถ้าจะเอามานันอะเอาไงอะกวนดีมีเออไปน,นี่ ไปเข้าไปเลยเร็วตอนนี้ตอนนี้อะไรนะเท่าไหร่นะสิบสองใช่ไหม

หมอเพื่อนเอารถหมอเอารถหมอมันล็อคมันล็อคมันล็อคแบบคนเดียวไมหมหรือ,อยังไงหรือเ,เอาขึ้นไปข้างบนทางนี้เปล่าวะ <น>เออ<ด>แค่นี้ก่อน<ร>มึงบอกพี่เฉินด้วยว่าตีหมอแค่นี้ thank you ไม่ได้วะคนดูหมอรักษาเล็ดก็ได้นะคะเอ้ย,อ,ย <laughs> อุ้มจากมือเย็ดเขโอเคอุ้มจากมือหมอครับอย่าอุ้มจากมืออ๋ออโทษดีครับครับ <laughs> อย่างน้อยต้องจับเด้อย๋ยวอุ้มจับมือดิแต่แต่หนูเห็นว่าว่าอยู่ที่ปืนนะอ่ะลองอยิงเฮ้ยหมอหมอเจอแบบขวางทำไมไม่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 หมองงว่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย มาเอาไปหน่อยยี่สิบละใช่มันอุ้มยากมาก เองก็มาเหรอเสียดายจึงโดนพกดิบด้วยสัตว์อ๋อเออมันมีคนไปบอกหมอบอกจุดได้หรอเออใครบอกจุดหมออะไม่งั้นหายแล้วใครบอกวะโอเวอร์อะไม่ไม่ไม่ใช่เป็นประชาชนเสือได้เหรอใช่ประชาชนที่อะไรว่าอยู่ดีไปบอกจุดหมอใช่ไม่รู้ไงประชาชนรู้ได้ไงอะคือเอาตรงๆนะมันมีข้อกังขาอยู่อีกอย่างหนึ่งไปอะไอสัตว์ ไอจุดผมมาเสือกเป็นที่โพโคเคนไอเชี่ยอ๋อไอแกเป็นชาวชนที่ไปโพโคเคนเสือกบอกหมอไม่รู้อ่ะแน่หวังดีฉดนละสัตว์ไม่อยากเจอแต่เสือกเจอจับได้ว่าเราเป็นใครอ่ะรู้จำได้จำได้เอ้ยเว้ยเอ้ยเกียร์ให้ให้บ้านเจอไปแล้วนะเพื่อนโอเคเออออออหน้าหน้าหน้าเหมือนในเนี่ยกัตจิอ่ะกัตจิแล้วหาตัวแม่งก็ได้ไม่ย่าบอ๊อคอะไรไงเมื่อวะอะไรหายวะ ขวาเนึ่งสามครับพี่ไม่รถคันนงช่คัสองครับพี่สบายสบายสบายใช่ใช่ครับเดาแม่งน้องโรตามเพื่อดีมมายืนหาหรืเนี่ยคนเดียวก็ผมอยู่เข้าตู้อยู่พี่ผมเข้ามาแล้วมันตกแมพออกอยู่ข้างนอกครับพี่ต้องมาดูบอกเขาดิมุณจะบอกเขาดีแค่ไม่เจอทีแล้วประเด็นประเด็นคืออะไรรู้ว่าพี่เฉินมันหายชัวมันเหลือห้าสิบวีอะเขี้ยนั่นน่ะต้องโดนสองล้านกูบอกให้จริงเชี้ยมากบอกให้ไอ้ประชาชนเนี่ย หมอหาครึ่งชั่วโมงไม่เจออ่ะผมผมจอดแอบ,บดูอ่ะหมอวนอยู่งั้นไอเกียร์เสงช็อตปะไหนอ่ะพูดดิรอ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 ไม่หม,มอเกียร์ไม่ไปช็อตละไปช็อตละไปช็อตละไอเสียงพี่อย่าได้ยินมึงพูดแล้วมันช็อตกูเลยถามว่าพี่เลยถามว่ามึงช็อตไหมอ๋อหรอมันต้องโดนในสัตว์ไม้พูเนี่ย เยี่เหลือ50วีเอฟัตจุดเออจุดอะได้แต่คือไอ้เที่ยนนั่นนะเสือกบอกเหลือประมาณนาทีเดียวอะเอาง่ายนาทีเดียวเที่ยนน่าโดดตี่บาทผม,ผมโดดล่มใช่เป็นหนังอหลองเลยแบบฮอบินตามก็ไม่โดเหรออะไรนะก็ไม่โดนเองเหรอจุ๊กตึกไงอ๋อ เราไล่ยนอยู่ฮะเขาพยายามตามอยู่ละมั้งเฮียกำลังวชฆ่ากูกับแม่ครัเกาะวัวหายเฮียเฮียอย่างจริงไาเกิร์ตเออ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 เราเราเราเดี๋ยวคุยกันใช่ครับผมจำหน้ามันได้เออผมทรัเออเหมือนเดี้ยถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะแต่๋ยวจะนึกนึกหน้ามันออกอะ คือแบบคือผมเห็นแล้วว่าน่าจะเป็นคนชื่อก็ต์เจียตำรวจเก่า,า,าพี่เจี๊ยบเนี่ยครับอันนี้เป็นพี่เจี๊ยบะผมทำไมเอาอะไรอะอ่าอันเจล๊ยบเขาอันเจลพี่ <อา S 1> โดนดิบยี่สิบนาทีฮะเขาอันเจลให้พี่เขาอันเจลให้พี่ครับโอเคอ๋ออันเจลเหรอเขอที่เดิมนะ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies; they're just full of jealousy. this legacy—you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest I just wanna be the best at what I know.